ฮาร์ดแวร์ซอยจันทองเอี่ยม
ครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณนันทพงศ์ครับฮาร์ดแวร์ซอยกันตนา
ครับผม
พร้อมกับร้านมั่นคงกิจจรทอง
ครับ
นะครับคุณสุขนะครับคุณณรงค์สุขสิริและครอบครัว
ครับ ครับผม
ชมสิงโตกันต่อครับกับคณะ
ทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วครับ
ดูเลย
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับสิงห์ร้ายซอยตากสินแปด
โดนลูกมาโดน
เก่งตัวเลย เตะตั้ง ไปซ้าย ขวาไป ข้างล่างบีบครับ
ระวังสักนิดหนึ่งครับลมแรง
ซ้ายกำลังขวานะซ้ายมา ขวามากำลังขวาลูก เก่งหน้าขวารอ เก่งขวาเหยียบซ้าย เก่งซ้ายเหยียบขวาไปเบาลงหนึ่ง สองเดี๋ยว เก่งตัว โอ้ทำเบาลูกหมักซ้าย ขวาไปเบาๆลูกหายใจให้น้องเลยไปเบาๆเอ๊ะตรง ตีชูซ้าย
เบาๆลูกไม่มีอะไร
ดูขวาไปเบาๆช่วยกันเลี้ยงเก่งตัวส่ง
ใจเย็นๆมาดีติด อีกตัวเดียว
ไปบนชูซ้าย
ดี
ชูขวาไปเบาๆลูกไปเบาๆนั่งมา
บีบไว้ไม่มีอะไร ดีครับยาทอง
ตรงนี้นะตั้งอกเก็บหนึ่งน้องนั่งแล้ว
สู้
เก็บสองตีมาลูก
ดี
หมากตั้งไว้นะ
ดี
จะเก็บเบาไหนตั้ง
ตั้งอย่างเดียว
เก็บหนึ่ง เก็บสองกำลังขวา
ดีไม่มีอะไรครับสมาธิ
ตั้งไว้นะ ชักเก็บเบาลูก
ใจเย็นๆครับดีครับตัวเดียว
หนึ่ง
ย่อมา
สอง
เอาให้สุด
ไหน
เอาให้สุดครับ
กำลังขาอกตั้งหลังตรงเก่งหน้าขารอไม่ต้องรีบพอ
สุด ช้า ช้าๆครับ
หนึ่ง
เออ พี่กิตพ่อแก้วสุดยอดพี่
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
พี่กิตสุดยอดครับ พี่กิตสุดยอดสั่งหมูกระทะรอเลยครับสั่งหมูกระทะรอเลย
ครับผม
พ่อแก้ว